สวัสดีครับผม บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พาพี่น้องนะครับมาเรียนรู้ กับบ่เชิงว่าเรียนรู้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งโรตารี่ครับผม ตัวนี้เป็น โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งแปดสอง F F S นะครับตัวนี้เป็น F S นะครับหรือ มันย่อมาจาก Special นะครับ ปกตินะครับส่วนมากสิเห็นใส่กะเป็น หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม F นะครับ ตัวนี้เป็น F S นะครับ F S มีความพิเศษ กว่า ตัว F ธรรมดาจังใดนะครับ กะ นี่ครับหลักๆคือ สีนี่ มันสิเป็น สีเทาครับ แล้วก็ ขาพับ เขาสิมีขา พับมาให้นะครับ มันสิต่างต่างจาก ตัว F ธรรมดานะครับ ที่มันสิเอา ตัวขากลาง ของผานไถนะครับมาใส่ ตัวนี้ก็จะมีขาพับมาให้นะครับ ตัวนี้มันซอยในเรื่องหยังนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่ ตัวนี้ มันซอย ให้โรตารี่ของเฮา ยกสูงครับแล้วก็องศา โรตารี่ บ่ต้องตั้งบ่ได้ตั้งยากครับ ใส่ปั๊บก็คืออยู่องศาเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ เฮายกโรตารี่ปั๊บ ยกได้สูงครับตัวนี้ อุ่นสั้นปานหนาไม่จอกครับ นี่ครับมันสิยกได้สูง สูงเลยครับ มันต่างจากพื้นประมาณโอ้ แบบ สูงกว่าท้องรถเหรอครับ เครื่องดอกยางพุ่นละไปพี่น้องไกลเครื่องดอกยาง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ ว่ามันสูงส่ำใดนะครับ ประมาณเครื่องดุมครับ ฟังทางนี้ กระซ้ำ หอดหอดเผาหอดเผาหลังเหรอครับความสูง ละมันดีจังใดนะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าเกียร์โรตารี่ให้เบิ่งครับ เข้าเผา พี ที โอ ให้เบิ่ง อันนี้ยกยกสุดเด้อครับนี่ เดี๋ยวมันสะเข้า เกียร์ พี ที โอ ให้เบิ่งนะครับ แล้วพี่น้องเบิ่ง หมุนได้เลยครับ นี่ หมุนได้เลย เร่งรอบให้เบิ่งพร้อม ก็คือ เพลากากบาทบ่มีขัดครับตัวนี้ อันนี้บ่บ่แนะนำให้เขาเกียร์ พี ที โอ ค้างไว้แล้วก็ลงมาเด้อครับอย่าเข้าใกล้นะครับพี่น้องผมอันตรายครับตัวนี้อันตรายนะครับอย่าเข้าใกล้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับบ่มีขัด ถ้าเป็นตัว F ธรรมดานี่ ยกขึ้นนี่ขัดตัวครับ แล้วก็ ลูกปืนกากบาทจะมีปัญหา ตัวนี้นี่บ่มีครับ สบายครับใส่งานง่าย ขวมคันแท้คันเทอนี่ครับเวลาเฮา ยกหาง กลับหัวงานหรือว่ากลับมุมกลับหยังบ่ต้องปลดเกียร์ พี ที โอ ได้ดูครับ ยกเวิร์มเลยครับ ตัวนี้ เป็นหนึ่งหกห้าก็มีเด้อครับพี่น้องผมนะครับตัว อันนั้น เอฟ เอส เพิ่นนะครับมีคือกันนะครับสำหรับ สี่สิบแรงสามสิบหกแรงนะครับมีคือกันครับพี่น้องผม นะครับตัวนี้มันก็สิ ดีครับดีใช้งานง่ายนะครับแล้วก็นี่แหละครับ เข้าเกียร์ เฮายกไปเลยยกขึ้นสุดก็บ่มีปัญหาครับกับระบบ พวกกากบาทบ่ดังครับบ่มีขัดครับพี่น้องเพราะว่า มัน องศาการ อันนี้ของกากบาทมันบ่หลายนะครับเพราะว่ามันพับทั้งสองทางพับทั้งตัวนี้แล้วก็พับทั้งตัวลุ่มนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้การบิดตัวของกากบาทมันเฮ็ดได้ ดีกว่า ตอบโจทย์แล้วครับพี่น้อง เบิ่ง จากการยกแล้วพี่น้องก็สิว่าโอ้ยสุดยอดแล้วครับ ใส่งานโอ้ยสบายครับพี่น้อง ความกันแท้เวิร์มโหลด ครับเรื่องเล่าโดยประมาณครับมื้อนี้ก็มาปั่นหน้า ปั่นหน้าเพื่อ ให้เพื่อนปลูกผักครับ ครับฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใด ที่คิดอยากออกรถไถนะครับ ลองถามศูนย์เพิ่นเบิ่งว่า มีบ่รุ่นนี้นะครับโรตารี่รุ่นนี้ หรือว่าผู้ซื้อแล้วอยากซื้ออุปกรณ์เสริมมากะลองถามศูนย์เบิ่งครับว่าสามารถสั่งได้บ่ แต่ตัวอันนี้มันนะครับนี่ แต่ตัวนี้ ผมว่ามันเพิ่นน่าสิแยกขายอยู่นะครับ ดีครับ ตัวนี้ ถือว่าผ่านเลย ครับมื้อนี้กะ มาฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ เนาะ เพราะว่า กะบ่ทัน ครับมื้อนี้ก็มาฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับมื้อหน้า มีคลิปดีๆนะครับมี คำแนะนำดีๆก็สิมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าคือเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้ บ่าวอุบลรถไถซิ่งลาพี่และน้องไปซ้ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ